สวัสดีครับผมบุชนะครับ
สวัสดีค่ะครูกวางจาก Greatswim นะคะ
อยู่กับครูกวางคนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะสอนว่ายท่าฟรีสไตล์แล้วนะครับเราจะทบทวนของเก่าก่อน
ใช่ค่ะ
คลิปที่แล้วเราว่ายฟรีสไตล์แบบจับโฟม ก็คือมือสองข้างจับโฟม แล้วก็หมุนแขนซ้ายเป่าลมออก หมุนแขนขวาแล้วก็พลิกหน้าขึ้นมาหายใจ เดี๋ยวนี้จะให้ครูกวางเป็นแบบเหมือนเดิมนะครับ เราจะสาธิตจับท่าจากบนบกก่อน โอเค ให้ครูกวางหันข้างนะครับ คนที่ถนัดมือขวาก็ให้พลิกหน้าหายใจไปทางด้านขวานะครับ เวลาเราว่ายเราจะมองพื้นนะครับ ลักษณะของการมองเราจะมองเฉียงมาแนวนี้นะ เราจะไม่มอง 90 องศาแบบนี้นะครับ มองเฉียงๆมาประมาณนี้ ให้แขนอยู่ระดับเดียวกับใบหูยืดแขนให้ตรง เวลาที่เราดึงแขนซ้ายนะ เราก็ใช้ฝ่ามือจับน้ำแล้วก็ดึงน้ำผลักไปข้างหลังผลักไปให้สุดเลย อย่าดึงแขนออกด้านข้างแบบนี้นะ เรากดลงมาตรงๆ คนที่ฝึกใหม่ๆ ให้กดลงมาตรงๆก่อนแบบนี้ นิ้วโป้งผ่านต้นขานะครับผลักไปให้สุดมือเลย แล้วยกแขนข้ามน้ำกลับมาวางที่เดิม ในจังหวะที่เราหมุนแขนซ้ายเมื่อกี้นะครับ ดูอีกทีนึงนะ หมุนแขนซ้ายใช้มือดึงน้ำพร้อมกับเป่าลมออกปากเนี่ยเป่าลมไว้ หมุนแขนขวา หมุนแขนขวาเราก็ค่อยๆพลิกหน้านะครับ ออกแรงดึงที่มือ แล้วก็ค่อยๆพลิกหน้าขึ้นมาอ้าปากหายใจเมื่อปากพ้นน้ำสายตาเราจะมองขึ้นไปบนฟ้านะครับ ลักษณะการมองประมาณนี้ก็จะอยู่ในจุดที่มือผมแกว่งอยู่ตรงนี้นะ จุดนี้นะ เรามองลักษณะประมาณนี้ มือแตะต้นขาอ้าปากหายใจ ปิดปากก้มหน้าแล้วก็หมุนแขนกลับมาที่เดิม อีกรอบหนึ่งนะ หมุนแขนซ้าย เป่าลมออกผลักไปให้สุด หมุนแขนขวา พลิกหน้าหายใจ เก็บลมให้ได้แล้วก้มหน้ายกแขนตามนะครับ ประมาณนี้ ลักษณะการดึงแขนก็คือเราจะไม่ดึงออกด้านข้างแบบนี้เนาะครับ เราจะไม่ดึงออกแบบนี้นะ ฝึกใหม่ๆ ให้กดมือลงมาตรงๆแบบนี้ก่อนนะครับ ให้แขนอยู่ข้างลำตัว มันอาจจะรู้สึกว่าใช้แรงเยอะนิดนึงเนาะครับการยืดแขนตึงเนี่ยมันจะดึงค่อนข้างยาก
ใช่ค่ะ
แต่ฝึกใหม่ๆให้ฝึกอย่างนี้ก่อนนะ ให้แขนอยู่ข้างลำตัวนะครับ แล้วก็ยกแขนให้ข้ามน้ำจังหวะที่เราผลักมือไปข้างหลังสุดแล้ว พยายามบิดเปิดไหล่นิดนึงนะครับ
เปิด ใช่ค่ะ
ไม่งั้นถ้าคุณไม่เปิดไหล่ไหล่สองข้างเท่ากัน คุณจะยกไม่ขึ้นเนาะ พอคุณยกไม่ขึ้น คุณก็จะเอาแขนกวาดน้ำเปิดให้หัวไหล่ชี้ฟ้านะครับ แล้วยกข้ามน้ำได้สบายๆ เป็นการยกข้ามน้ำนะ เปิดรักแร้นะครับ เวลาเรายกแขนข้าม อย่าเอาแขนกวาดน้ำออกด้านข้างแบบนี้นะครับ เป็นการว่ายทวนน้ำ <laughs> อย่ายิ่งว่ายยิ่งอยู่กับที่ <laughs> ว่ายแล้วไม่เคลื่อนที่นะครับ พอเราฝึกจนคล่องแล้วนะครับ จับจังหวะได้แล้วเนี่ย เราก็ งอข้อศอกเล็กน้อยนะครับเวลาที่เราจับน้ำนะครับจังหวะที่หมุนแขนเนี่ยมันจะมีประมาณ 3-4 จังหวะ
ค่ะ
เนาะจังหวะที่มือเราจับน้ำนะครับองศาประมาณเนี้ยคือองศาที่เราเอามือจับน้ำนะครับจังหวะที่เราจับน้ำเนี่ยงอศอกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ดึงน้ำนะครับคือจังหวะที่2จับน้ำดึงน้ำแล้วผลักน้ำเห็นไหมมี3จังหวะแล้วตอนที่ยกแขนข้ามน้ำ ก็คือจังหวะที่4นะครับ จับน้ำงอศอกเล็กน้อยดึงออกแรงจังหวะนี้ออกแรงแล้วผลักไปข้างหลังให้สุดเลยแล้วก็ยกแขนข้าม4จังหวะเราก็จะงอศอกตอนจับและดึงตอนผลักแขนตึงศอกตึงนะแล้วยกข้ามน้ำประมาณนี้ทำเหมือนกันสองข้างเลยหลายๆคนเวลาจับโฟมอ่ะว่ายจับท่าได้สวยเลยนะครับ
ผลัก แขนเหยียดตึง ใช่สโตกสวยแขนสวยเตะขา
โอ้โหสวยทุกอย่างแต่
บนผิวน้ำแต่เมื่อว่าไม่มีโฟมแล้วเป็นยังไงคะ
โอ้โหท่าเสียเลยบาง <laughs> คนนี่จับ stroke ไว้แบบโอ้โหสวยมากพลิกหน้านอนทับแขนพอปล่อยโฟมแล้วไม่มั่นใจกลายเป็นว่าจังหวะดึงแขนพลิกหน้าเนี่ยจะไปใช้มือซ้ายเนี่ยกดและยกหัวขึ้น
ใช่
เสียท่าหมดเลย
เสียท่าเลยหูไม่ชิดแขน
จังหวะที่หายใจคือจังหวะที่เราดึงแขนข้างขวานะครับเราไม่ใช้มือซ้ายกดให้หัวเนี่ยขึ้นพ้นน้ำขึ้นมาหายใจมันคือการใช้มือข้างขวาข้างที่เราจะพลิกหน้าเนี่ยดึงเพื่อให้ตัวเราเนี่ย มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า นะครับถ้าว่ายฟรีสไตล์คือการว่ายแบบเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในแนวราบนะว่ายไปแบบนี้นะครับเราจะไม่ว่ายแบบยกตัวขึ้นลงเนาะอันนั้นคือท่ากบแล้วก็ท่าผีเสื้อเพราะฉะนั้นเวลาจังหวะที่พลิกหน้านะครับไม่ต้องรีบทริคเล็กๆน้อยๆเวลาเราฝึกกับโฟมนะครับ
ใช่ค่ะ
พยายามอย่าไปกดโฟมอย่าไปกดโฟมอย่าไปออกแรงกดโฟมเยอะนะครับอย่าให้โฟมมันเป็นตัวช่วยในการว่ายของเรามากจนเกินไปนะครับพยายามแตะๆโฟมเนี่ยมันลอยอยู่บนผิวน้ำอยู่แล้วแต่มือเราเนี่ยแค่แตะๆประคองเฉยๆให้เน้นการยืดแขนพอเราดึงแขนซ้ายนะครับมือที่แตะอยู่ก็ให้ยืดไปข้างหน้าไกลๆ พอเราดึงแขนขวาพลิกหน้าพยายามเหยียดแขนนะครับแล้วก็เหยียดหัวไปตามแขนไกลๆประมาณนี้เนาะเวลาฝึกพอฝึกกับโฟมคล่องแล้วทำไงต่อดีพี่
ใช่ค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างคือ พูบอยนี่เอง
พอฝึกกับโฟมว่ายน้ำแผ่นใหญ่แบบนี้คล่องแล้วนะ เราก็ทำให้อุปกรณ์มันเล็กลงถ้าใครมีโฟมเก่าๆเนี่ยแนะนำว่าก็ตัดก็ได้นะจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่แต่ถ้าใครมีทุนก็ซื้อเป็นพูบอยพูบอยเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรครับพี่
สำหรับผู้ที่เริ่มต้นหนีบไว้ตรงขาฝึกการเตะขาได้หรือไว้จับแทนคิกบอร์ดหมุนแขนได้ค่ะ
พูบอยทรงเหมือนกระดูกแบบนี้
ใช่เมื่อก่อนเรียกกระดูกหมา
<laughs> เวลาสอนลูกศิษย์ก็จะเรียกกระดูกหมา
ใช่ ใช่
นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าในทางนักกีฬาเนี่ยเขาเอาไว้หนีบขา
ใช่
แล้วฝึกจับ stroke อย่างเดียวเลย
ตกแขน
นะครับขาไม่ต้องเตะเพราะว่ามันจะลอยของมันอยู่แล้วเราหนีบโฟมไว้มันช่วยให้เราลอยเนาะ
ใช่
อันเนี้ยใช้ฝึก stroke แขนได้สนุกเลยล่ะนะครับโดยที่ไม่ต้องเตะขาแต่ว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเตะขาแล้วขามันจมเนี่ยใช้อันนี้เป็นตัวช่วยได้อ
ตัวช่วีย
กตัวช่วยหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะเตะยากขึ้นนิดนึง
ครั้งหนึ่ง
นะครับแต่มันทำให้เราลอยนะขาเราก็เตะขยับเบาๆก็ได้นะครับหนีบแล้วก็เตะเบาๆเสร็จแล้วก็จับ stroke ไป
ใช่ค่ะ
แต่ผมว่ามือใหม่หลายๆคนอ่ะไม่น่าจะทำได้เพราะว่าบางทีขาลอยด้วยอุปกรณ์เนี่ยพอลอยขึ้นมาด้วยอุปกรณ์อ่ะจะรู้สึกว่ามันโคลงเคง
ใช่ คงเคงบางคนก็หนีบไว้ปุ๊บเวลาจังหวะที่เตะขาเข่าแยกพลูบอยหล่นหลุดออกกันอะไรเงี้ยค่ะต้องเข่าชิดกันหนีบเอาไว้เลย
เออใช่ใช่มัน แรกๆอาจจะฝึกโดยการจับโฟมแล้วก็หนีบพูบอยไว้ที่ขาแล้วก็เตะขาเบาๆลองฝึกเลี้ยงตัวเองเบาๆให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยมาว่ายเป็นท่าฟรีสไตล์อะไรอย่างนี้แต่ในวันนี้เราจะไม่ได้ใช้ในการหนีบขาเลยเราจะเอามาจับแทนโฟมว่ายน้ำนะครับเพราะว่ามันมีขนาดเล็กมากเมื่อคุณกดไปมันจะไม่ช่วยอะไรคุณเลย
ใช่อยู่บนผิวน้ำ ใช่จะโครงเคงเลยนะอันเนี้ยจะทรงตัวยากนิดนึง
นะครับ กดไปในจมเลยพอเราทำให้อุปกรณ์มันเล็กลงก่อนที่จะว่ายแบบปล่อยโฟมถ้าคุณฝึกกับอันเนี้ยบ่อยๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าง่ายขึ้นในเวลาที่เราปล่อยโฟมว่าย
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ครูกวางจะสาธิตให้ดูนะครับก็คือเราจะเริ่มจากการจับโฟมว่ายน้ำแบบนี้ ก่อนรอบแรกแล้วรอบที่2เราจะจับพูบอยรอบที่3เราจะว่ายแบบปล่อยอุปกรณ์ในการฝึกนะเพื่อนๆที่ฝึกใหม่ๆฝึกกับโฟมมันเนี้ยเยอะๆก่อนจัดท่าทางให้ถูกต้องก่อนพอเรามั่นใจแล้วหายใจได้แขนได้ขาได้นะครับรู้สึกว่าว่ายได้ไกลแล้วไม่เหนื่อย แนะนำนะคนที่ว่ายได้สัก25เมตรเนี่ยสระส่วนใหญ่จะยาว25เมตร
25 เมตร
ถ้าคุณว่าย25เมตรได้แล้วผมเชื่อว่าคุณว่ายได้แล้วเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าว่ายยังไม่ถูกท่าจะหายใจได้ไม่เกิน 3-4 ลมหายใจผมว่าไปต่อไม่ได้ละ
ค่ะยืนเลยค่ะหอบ
ใช่ ว่าย25 เมตรอย่างน้อยต้องหายใจประมาณ10ลมหายใจผมเชื่อว่าถ้าคุณว่าย25 เมตรได้แล้วอ่ะคุณก็ขยับมาจับพูบอยว่ายก่อนจะปล่อยโฟมแต่แนะนำว่าแรกๆฝึกกับ
ฝึกโฟมก่อน
โฟมว่ายน้ำให้คุ้นเคยก่อนนะครับในการจัดท่าในการหายใจไม่ต้องเขินอายนะเวลาว่ายแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมีเด็กแบบมาว่ายข้างๆกันแล้วแบบเขาไม่มีโฟมแล้ว
อ่า พี่โฟมทำไมว่ายได้เงี้ยไม่ต้องเขินเลยค่ะ
ไม่ต้องเขินเดี๋ยวเราก็ทำได้เหมือนเขาแค่ว่าบางคนอ่ะเป็นช้าเป็นไวอันนี้แต่ละคนไม่เท่ากันแต่ละคนเนี่ยจะมีทักษะ
ใช่
movement ไม่เหมือนกันบางคนกีฬาชนิดนี้เป็นได้ไวบางคนกีฬาว่ายน้ำเป็นได้ช้านะครับ
ใช่
จริงๆผมก็เจอลูกศิษย์มาหลากหลายจะบอกว่าคนที่มีอายุแล้วหัดยากก็ไม่เสมอไปบางคนมีอายุแล้วเป็นได้ง่ายก็มีบางคนเป็นวัยรุ่นแต่ว่ายเท่าไหร่ก็ยังไม่เป็นสักทีก็มีนะครับอันนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่แล้วแต่บุคคลด้วยแล้วก็อยู่ที่สรีระร่างกายส่วนใหญ่ผู้หญิงอาจจะฝึกง่ายเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ลอยตัวง่ายกล้ามเนื้อแถวบริเวณต้นขาอะไรเงี้ยมันน้อยแถวน่องอะไรเงี้ยมันก็เลยลอยแล้วก็เขาเรียกว่า
ถูกต้อง ร่างกาย ใช่ค่ะ
มวลไขมันน้อย จริงๆไขมันทำให้ลอย
ถูกต้อง
เพราะว่าไขมันเนี่ยลอยน้ำ
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่ chubby จะว่ายไม่ได้นะ อย่างคนที่ chubby เนี่ยอาจจะลอยตัวง่ายแต่ว่าบางทีอาจจะในเรื่องของท่าทางการว่ายเนี้ยก็ต้องค่อยๆฝึกกันไป
อือฮึ ค่อยๆฝึกค่อยๆปรับกันไปดีกว่า
สำหรับคนที่ฝึกได้ยากก็น่าจะเป็นเด็ก3ขวบอะไรเงี้ย
3 ขวบ
เด็กส่วนใหญ่ถ้าว่ายน้ำเป็นนะครับ เรียนแล้วว่ายเป็นได้ง่ายเนี่ยก็คือประมาณสัก10ขวบขึ้นไป อันนี้จะง่ายมาก
ใช่
นะครับ
กระดูกแข็งแรงแล้วเข้าใจด้วยเวลาเราอธิบายอะไรต่างๆใช่ค่ะ
ใช่ใช่พวกสรีระกระดูกอะไรเงี้ยมันสามารถจดจำได้ง่าย วัย3ขวบถึง8ขวบเนี่ยเป็นช่วงของการปูพื้นฐาน8ขวบ10ขวบขึ้นไปเนี่ยอันนี้สอนง่ายลงคอร์สกันแบบคอร์ส2คอร์สก็ว่ายเป็นแล้ว
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาบอก trick อีกเล็กน้อยสำหรับคนที่หัดอะไรก็ไม่ได้สักที เดี๋ยวเราจะมาบอกกันตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวลองไปดูครูกวางสาธิตก่อนนะครับ
โอเคค่ะตามมาเลยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ครูกวางก็ standby รอแล้วนะครับ ก่อนที่จะลงสระน้ำนะ ในช่วงหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวแนะนำนะครับ ก่อนลงสระห้ามลืมไปล้างตัวนะ เพราะว่าการล้างตัวเนี่ยมันเป็นการที่จะช่วยปรับอุณหภูมิร่างกายนะครับ ก่อนที่จะลงไปในน้ำในสระจริงๆ บางทีในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยน้ำที่อยู่ในสระเนี่ยมันจะค่อนข้างเย็น เพราะฉะนั้นเราไปล้างตัวนะครับ เป็นการทำความสะอาดร่างกาย แล้วก็ปรับอุณหภูมิไปด้วย น้ำจากฝักบัวเนี่ยอุณหภูมิมันจะไม่เย็นเท่ากับน้ำในสระนะ โอเคครูกวางพร้อมไหมครับ เดี๋ยวครูกวางจะสาธิตเวลาที่เรา หัดให้เริ่มจากทางสั้นๆก่อน อย่างในที่นี้ไม่มีคนใช้สระเนาะ เราก็สามารถ ฝึกได้เนาะ โอเคครับครูกวางไปเลย หมุนแขนซ้ายเป่าลมออก หมุนแขนขวาพลิกหน้าหายใจ เห็นไหมยืดแขนซ้ายไปไกลๆ ประมาณนี้ดูเหมือนไม่ยากนะครับ แต่ฝึกใหม่ๆ จัดท่าให้ถูกนะครับ เดี๋ยวครูกวางว่ายกลับนะ ขวาพลิกหน้า เห็นไหมเราไม่ยก หัวให้พ้นน้ำนะครับ เราแค่กลิ้ง ยกปากขึ้นมาหายใจ เป่าลมหน่อย พอเราว่ายไปว่ายกลับแล้วนะครับ อยากให้พักด้วยการดำน้ำเป่าลมสัก10ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะ ห้ามลืมนะ ดำน้ำเป่าลมบ่อยๆ จะได้คุ้นเคยกับการหายใจร่วมกับน้ำนะครับ จุดสังเกตนะครับ เวลาที่เราพลิกหน้านะครับ หัวเราเนี่ยลักษณะหัวเราเนี่ยเหมือนการกลิ้งเฉยๆนะครับ เราจะไม่ได้ยกคอขึ้นมาเนาะ เหมือนเรานอนอยู่บนแขนซ้ายนะครับ นอนกลิ้งหัวอยู่บนแขนซ้ายไปนะครับ พอเราจัด position ได้ประมาณเนี้ย เราจะว่ายได้ไม่เหนื่อย สามารถว่ายไปไหลลื่นไปได้ไกลๆ step ต่อไปเดี๋ยวจะให้ครูกวางว่ายแบบจับพูบอยนะครับ เราจะทำให้โฟมมันเล็กลง ก่อนที่จะว่ายแบบปล่อยโฟม เห็นไหมครูกวางกดนิดเดียวเนี่ยก็คือจมแล้วนะครับ หลายๆคนปล่อยโฟมแล้วว่ายไม่ได้ให้จับพูบอยว่ายนะครับจับบ่อยๆเดี๋ยวจะชินนะครับแล้วค่อยไปว่ายแบบปล่อยโฟมอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวให้ครูกวางสาธิตนะครับ โอเคไปเลย เตะขาไปก่อนนะแล้วค่อยดึงแขน เหยียดแขนเยอะๆดึงแขนซ้ายเหยียดแขนขวาดึงแขนขวาเหยียดแขนซ้าย ประมาณนี้ ว่ายกลับเหมือนเดิม ออกแรงเตะขาไว้ตลอด ดึงแขนผ่านลำตัวนะประมาณนี้เสร็จแล้วก็ให้ดำน้ำเป่าลมด้วย10ครั้งนะครับถ้าคุณว่ายทางสั้นนะคุณว่ายไปว่ายกลับ นับเป็น1เซตให้คุณดำน้ำเป่าลม10ครั้งแต่ถ้าคุณว่ายทางยาวนะครับฝึกใหม่ๆพอเราว่ายไป1ครั้งเนี่ย1เที่ยวอ่ะพอคุณว่ายไปถึงปลายทางแล้วคุณก็ดำน้ำเป่าลม10ครั้งประมาณนี้นะเดี๋ยวลำดับต่อไปจะให้ครูกวางว่ายแบบปล่อยโฟมในการว่ายแบบปล่อยโฟมนะครับคนที่ฝึกใหม่ๆให้คุณทำแบบนี้นะทำเหมือนท่าจรวดเลยหมุนแขนซ้ายเป่าลมเอามือซ้ายมาทับมือขวา หมุนแขนขวาพลิกหน้าหายใจเหมือนเอามือขวาเนี่ยมาทับมือซ้ายอย่ารีบดึงไม่งั้นคุณจะเสียจังหวะ ฝึกทีละแขนแบบนี้ไปก่อนนะครับ แขนซ้ายเป่าลมซ้ายทับขวาหมุนแขนขวาพลิกหน้าหายใจเหยียดแขนไว้เหยียดไว้ห้ามกด หายใจแล้วก้มหน้าเอาแขนขวามาทับมือซ้ายนะครับในการว่ายจริงๆแล้วอ่ะแขนไม่เหยียดตรงขนาดนี้หรอกแต่อยากให้คุณฝึกแบบนี้ก่อนไม่งั้นเนี่ยหลายๆคนเวลาที่พลิกหน้าเนี่ยจะชอบดึงแขนซ้ายเลยนะครับพอก้มหน้าปั๊บอ้าวแขนซ้ายดึงไปแล้วเสียจังหวะเลยนะครับประมาณนี้ทีละมือเดี๋ยวให้ครูกวางสาธิตนะครับครูกวางพร้อมแล้วไปเลย แขนซ้ายแขนขวาเห็นไหมเหยียดไว้ก่อน ทีละมือ พอเรายืดแขนซ้ายเนี่ยนะครับ น้ำหนักมันจะไม่ถูกกดลงถ้าคุณยิ่งเอามือกดเนี่ยนะครับมันยิ่งจะจมนะ พยายามเหยียดแขนซ้ายไปไกลๆเอาหัวเราไปกับแขนซ้ายนอนทับกันไปเลยประมาณนี้ทริคในการฝึกโอเคเดี๋ยวครูกวางว่ายกลับนะครับ หมุนมือซ้ายทับมือขวาหมุนมือขวาทับมือซ้ายประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ดำน้ำเป่าลมเป็นการพักนะครับคูลดาวน์เล็กๆระหว่างรอบเหมือนเดิม10ครั้งประมาณนี้นะครับ อาจจะดูเหมือนไม่ยากแต่พอไปฝึกจริงสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆเชื่อว่าน่าจะยากนิดนึงนะครับก็ไม่ต้องรีบนะครับถ้าเราปล่อยโฟมยังว่ายไม่ได้ก็กลับมาจับโฟมว่ายกันไปก่อนจับจังหวะหายใจให้ได้จับจังหวะจัดท่าทางให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็ค่อยๆกลับไปว่ายแบบปล่อยโฟมถ้ายังไม่ได้อีกก็ย้อนกลับมาอีกแล้วค่อยปล่อยโฟมใหม่อย่างเงี้ยทำสลับไปสลับมาเรื่อยๆนะครับ บางคนไม่ได้เป็นในสัปดาห์เดียวหรือ2สัปดาห์นะครับบางคนว่าย2เดือน3เดือนถึงจะเป็นก็มีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบให้เวลากับตัวเองให้เวลากับการฝึกซ้อมให้ได้เยอะที่สุดผมเชื่อว่ายังไงว่ายได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ ฝึกยังไงก็ไม่ได้จริงๆหรือว่าสรีระไม่เอื้ออำนวยในการยกแขนในการพลิกหน้าจริงๆนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะมันจะมีท่ออากาศนะครับสำหรับการว่ายน้ำจะไม่เหมือน snorkel นะ snorkel เนี่ยจะเป็นท่อนะครับ ที่ขึ้นมาตรงๆแล้วอยู่ด้านข้างนะครับมันจะอยู่ข้างๆหูเราแบบนี้เหมาะกับการดำน้ำดูปะการังดำน้ำเล่นทั่วไปจะมีท่อสำหรับการว่ายน้ำโดยตรงเลยอันนี้จะเป็นท่อที่มันจะขึ้นมาด้านหน้าเราตรงๆเลยนะครับแล้วก็จะมีองศาของท่อที่โค้งไปทำให้น้ำไม่เข้าเวลาที่เราว่ายฟรีสไตล์องศาในการมองนะครับมันก็จะมองไปข้างหน้าเหมือนเราว่ายฟรีสไตล์จริงๆเลยนะครับอย่าง snorkel เนี่ยบางทีเขาเอาไว้ว่ายดูอยู่บนผิวน้ำเนาะหรือว่าเป็น free dive ลงไปนะครับอันนี้น้ำมันเข้าไปในท่ออยู่แล้วแหละแต่เขาก็ใช้เทคนิคในการเป่าออกซึ่งอันนั้นเราจะไม่พูดถึงเนาะเราก็จะพูดถึงในเรื่องของการว่ายฟรีสไตล์อย่างเดียวนะครับบางคนที่พลิกหน้าไม่ได้พอใช้ท่ออากาศแบบนั้นน่ะในการเป็นตัวช่วยนะครับก็จะสามารถให้คุณเนี่ยออกกำลังกายได้โดยที่ไม่ต้องพลิกหน้าหายใจก็ได้นะครับแล้วก็หายใจเข้าออกได้อย่างปกติเลยหมุนแขนไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องพลิกหน้าเลยก็จะมีขายนะครับที่ผมเห็นมีขายก็ Decathlon ก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูได้หรือคนที่อยากฝึก stroke อย่างเดียวเลยก็ใช้ได้เหมือนกันก็เป็นตัวช่วยนะครับให้คุณสามารถใช้กีฬาว่ายน้ำเนี่ยเป็นการออกกำลังกายได้ก็เดี๋ยววันนี้จะจบไปด้วยการที่ครูกวางจะว่ายทางยาวให้ดูกันสักหนึ่งเที่ยวนะครับใช่ไหมครับครูกวาง
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูครูกวางว่ายกันนะครับเดี๋ยวจะให้ครูกวางว่ายนะครับก็คือ5ลมหายใจแรกเนี่ยครูกวางจะว่ายมือซ้ายทับมือขวามือขวาทับมือซ้ายนะครับแบบที่เราสอนไปตอนต้นคลิปเนาะ พอหลังจาก5ลมหายใจไปนะครับก็จะให้ครูกวางว่ายแบบปกติเลยนะครับประมาณนี้ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนในท่ากบนะครับ ท่านี้ว่ายสนุกกันแน่นอนนะครับ สามารถเอาไปใช้ว่ายเล่น แล้วก็ว่ายเอาตัวรอดได้ วันนี้ผมกับ
ครูกวางจาก Greatswim ลาไปก่อนนะคะ
ทิ้งท้ายนะครับ ใครสนใจเรียนว่ายน้ำก็จะมีทีมของครูกวางนะครับ รับสอนว่ายน้ำ
นอกสถานที่ค่ะตั้งแต่3 ขวบขึ้นไปเลยนะคะ
ก็สอนนอกสถานที่ตามหมู่บ้านและคอนโด
เฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ถ้าเกิดคนที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจอยากเรียนนะครับ เร็วๆนี้เราจะมีคอร์สสอนออนไลน์นะครับ ขายกันด้วยเนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ